Impossibility มันเป็นไปได้ I can Impossibility โอเคยัง possibility โอเคเปล่าคือความเป็นไปได้ของฉันมันยังร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่หรือเปล่า ปาติสบอกแพงมาก ย้อนกลับไปเหมือนตอนที่ ปีที่แล้วแม่เปิดทริปนะคะ ตอนนั้นมาร์คทองคำตั้งเป้าพันห้าร้อยกล่อง แล้วก็แม่พาไปเที่ยวขั้วโลกเหนือไอซ์แลนด์ฟินแลนด์ แล้วหลายคนก็ตื่นเต้นกับทริปท่องเที่ยวอันนี้มากนะคะปาติสทำได้ เพราะตลอดระยะเวลา นับถอยหลังการเก็บคะแนน ปาติสยังคงตื่นเต้นตลอดเส้นทาง ยังคงรักษาทัศนคติ I can do ยังคงรักษาทัศนคติ possibility I'm possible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  I can do I'm possible I can do I'm possible I can do I can do ฉันทำได้เป็นไปได้ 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 นับถอยหลังตลอดเวลาที่ตั้งเป้าหมาย I can do it I can do it I'm possible I'm possible I'm possible ทำไมครูรุ้งพูดซ้ำๆ เดี๋ยวให้เขาตัดคลิปวิดีโอช่วงนี้ซ้ำๆไป ไปส่ง Hello Good Morning ให้ลูกศิษย์ทุกเช้า ฉันทำได้ ฉันทำได้ เป็นไปได้ เป็นไปได้ I can do possible I can do impossible I can do impossible ฉันทำได้ เป็นไปได้ ฉันทำได้ เป็นไปได้ โอเคไหมคะ อันนี้มันต้องตลอดเส้นทาง คุณคุณตั้งเป้าเจ็ดหลักนะ